มาแล้วป่ะนะ
รับจ้างคนงานก่อสร้าง
ไม่ขึ้น เฮีย ไทยซิ ไอ้เฮียไทย ไทยอะไรวะไทยซิตี้อะ
thaiban city
ไทยบ้านเนี่ยขนส่งไทยบ้านพวกเมืองดูไอ้เหี้ย
เป็นไป เป็นไป
คลิปนี้จะไม่มีการพูดเปิดอะไรทั้งสิ้น เพราะขี้เกียจช่วงเข้าสู่ช่วงไม่มีคลิปจะลงบาย Samcdma ไอ้เหี้ย เพราะงั้นจะเดินเล่นแล้วหาคนคุย เฮ้ยเร็วจังอ่ะหรือภาพคุยไม่โหลด
เฮ้ย มันมีคนคุยอยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สมัครเป็นคน ไปไหนวะนะสวัสดีครับพี่วะนะ
อยู่ตรงเนี้ยครับอยู่ตรงข้างหน้าเอามึงไปไหนละ มึงอยู่ไหนไอ้ต้าอาชีวะไทยบ้านนี่ เอากูขี่จักรยานมันมาแล้วไอ้เหี้ยอยู่ดีภาพกูตัดเน็ตกูกาก
พี่เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
เนอะ
ว่าไงต่อวิ
อ๋อ
เออ
พูดว่าสวัสดีครับ
อ๋อโอเคพี่เมื่อกี้เปิดเสียงเพลงดังพี่ไม่ได้เปิดเสียงในเกมแค่มาเล่นขำๆเฉย
อ๋อโอเคครับโอเค
โทษทีพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่เป็นแก๊ปเหรอครับ
อะไรนะพี่
เป็นแก๊ปเหรอครับ
<laughs> ใช่พี่
อ๋อ
แก๊ปจูดแก๊ปจูด
ไป ส่งผมแถว
แป๊บนึงนะพี่ลดเสียงเพลงแป๊บ
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดเสียงเพลงไว้ซะดัง
แถว
เยาวราชแถวกรุงเทพมหานครเลยครับ
โอ้ มีด้วยเหรอพี่แบบเนี้ย
มีเชื่
เออเฮ้ย
อพี่ดิมีตรงขึ้นเห็นเขาปะเห็นเขาข้างหน้าปะ
พี่ขึ้นรถมาได้ไงเนี่ยผมยังงงอยู่เลย
นั่นดิพี่ขึ้นมาได้ไงอยู่ดีพี่ก็ขึ้นมาเองอ่ะพี่แค่จะ
มีเหรอพี่
ขึ้นเดินก่อน มีเชื่อพี่ดิเนี่ยเห็นเขาข้างหน้าไหม
ตรงไหนวะ
ขี่ขึ้นไปข้ามเขาลูกนั้นไปถึงเยาวราชแถวกรุงเทพเลย ขับแรงเลยน้อง
อ๋อโอเคงั้นพี่ลงไปเองเลยพี่
โอ้ส่งพี่หน่อย
แล้วจักรยานมันขับได้ที่ไหนล่ะพี่
ส่งพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
โอ้โหพี่ผมไม่ใช่แก๊ปส่งของเอ้ย <laughs> ส่งคนเลยส่งเป็นแก๊ปส่งของ
เออ อ๋อแล้วไปโอเคโอเคเดี๋ยวลงละเดี๋ยวลงละ ขึ้นได้ไงเนี่ยเอามึงมีมอเตอร์ไซค์เหรอ่ะ
อ่ะส่งไปด้วยกันพี่อะ
เป็นผู้หญิงเหรอ
เฮ้ย
พี่
มึงหายไปไหนแล้ววะ
เนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึง
เฮ้ย
ไป
ผู้หญิงเพื่อน
ใช่ผู้หญิงจะพูดครับแม่งพูดเหมือนเด็กผู้เด็กกระโปรงเลย
มอไซค์ใครก็ไม่รู้เมื่อกี้กูเห็นเขาขับมาจอด
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
ทุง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 ซาหัว
เออกูด้วยเลย
ไปเดี๋ยว <laughs> นะ รับงานตัดไม้ตัดต้นกล้วย
<laughs>
สรุปมันชื่อไทยซิตี้เหรอหรือไทยบ้านนา ไทยบ้าน เฮ้ยจระเข้ไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอ้
<groans>
เอามันไปไหนละเน็ตกูกาขนาดนี้เลย โอ้ยอยู่ดีทุกอย่างเลยโอ้พอกูหยุดโหลดเกมปุ๊บแม่งทุกอย่างเร็วขึ้นเลย
ไปแล้วเพื่อน <chuckles>
ทุ่งซุ่งซาหัวเฮียสถานีตำรวจไทยบ้าน
โอ้ย ที่เขาเป็นตำรวจอะที่เขาเป็นตำรวจอะ
ไปละเด็กแว้นไอ้เหี้ยไปละแอนอ้าวรถหาย
แล้วมึงใช่ไป
กูกำลังขี่มันเลย
<laughs>
กำลังขี่เป็นเด็กแว้นเลยเหี้ย แม่งมีมอเตอร์ไซค์
เฮ้ยแซมมีตุ่มด้วยคือเราสามารถเข้าไปในตุ่ม
เราสามารถหลบหนีปอบได้นะเว้ยมึงรู้ไหม แถวบ้านกูสมัยก่อนเวลา
ในโลกเลย
เขาจะหนีปอบเขาจะหลบตัวกูใหญ่เกินกูเข้าไม่ได้อันนี้ไงกูเข้าได้แม่งเข้าได้ครึ่งขากูจำได้เลยตอนเด็กๆกูเข้าไปในตุ่มเนี้ยแต่ตุ่มมันใหญ่มากเลยแล้วเพื่อนกูหลอกกูลงไปไงแล้วมันปีนออกก็ได้เพราะมันตัวสูงอะไรแล้วกูเตี้ยอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย <laughs> กูต้องร้องไห้อยู่เป็นวันนะเพื่อรอคนมาช่วยพวกแม่งก็ไม่คิดจะช่วยกูเลย <laughs> อย่างโกเลยตอนเด็กๆอะ แม่งหลอกกูลงไปในตุ่มบอกว่าลงมาลงมา พี่ผมไม่ถึงนะพี่เฮียพอกูลงปุ๊บแม่งหนีกูเลยกูร้องเลย
อืม เปิดไมค์บอกตำรวจนี่คือการปล้น
ตำรวจครับตำรวจหยุดก่อนครับ
จอดรถจอดรถ
จอดยศ
จอดรถจอดรถ
จอดยศครับจอดยศ
จอดรถจอดรถ จอดจอดจอดยศ <chuckles> จอดยศ
จอดยศครับจอดยศ
เฮ้ย เหี้ยรถหายเลย
อ๋อ อ๋อ what the hell เอามึงหายไปไหนอะ
แซมมานี่เร็ว
เน็ต เน็ตกูมันกระจอกขนาดนี้เลย
มีตำรวจแล้ว
จอดรถก่อนครับคุณตำรวจครับจอดรถก่อน จอดรถก่อนครับเฮ้ยจอดรถ
มาขึ้นมา
อ่ะ
ตำรวจโคตร
เฮ้ยมึงพูดอะไรไอ้สัส
เฮ้ย
ไหนแล้วเอ้ยอันนี้คือค่ายทหารนะ
นี่ ที อือผู้ชายเลย
เอ็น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  เอ็นเอ็น
ทำไมมัน
เอ็
ทำไมขับยากจัง
นเอ็นเอ็นเอ็น
<chuckles> มันมีตีเยอะวะเฮีย
เอ็น โอ้
ไอ้โดดลง
เฮีย
<laughs>
รถหมุนเลย
เฮ้ย หมุนเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮียเงินกูมีอยู่6 บาทเราควรไปทำอะไรสุจริตหรือว่าปวดคนก่อน กูว่าปวดคนก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปทำงานเพื่อหาตังค์แล้วก็ไปเป็นแบบผู้มีอิทธิพลกูว่าเราเดินดีกว่า
ถ้าพวกเราต้องขึ้นแล้ว
กูว่าเดินขึ้นดีกว่ากูว่ามอไซค์10
เออ ขึ้น
ปีก็ไม่ได้ขึ้นตรงนี้หรอกไอ้เหี้ย
จกปูนกันตรงเนี้ยรู้ว่าเขาจกปูนอะไรกันเฮ้ย
ถ้าโจกปูนอ่ะมึงว่ามันผิดกฎหมายไหม
เฮ้ยจกปูนได้ด้วยเหรอแซม
ใช่ป่ะไม่ผิดกฎหมายอ่ะ
ไม่น่าผิดลองดูลอง ไม่ผิดหรอก
แต่ท่าทางมันผิดกฎหมายนะ ทำไมคนเราต้องจกปูนนะ
ไม่ผิด
ปูนถูกขนาดแพงขนาดนั้นเลย
เฮ้ยๆๆๆๆๆๆ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs>
เสร็จลงมาข้างล่าง
เราโดนคดีเหรอโดนตามล่ะ
เราน่าจะโดนตำรวจไล่แล้ว
ไปไปไป
เออตำรวจล่า เฮ้ยเราตำรวจล่าจริงไปเร็วหนี
จริงเหรอจริงปะเนี่ยเฮ้ยกูกลายเป็นโจรแล้ว
จริงจริงจริง
ว่ายน้ำว่ายนะ
เรากลายเป็น ผู้ก่อการร้าย
เฮ้ยเราเห็นชื่อคนเพียบเลยว่ะ อันนี้คือเราจะเอาไปขายหรือว่าไง
อืม
เราสามารถเอาปูนไปทำอะไรได้บ้าง
เก็บจนกว่าจะหมดเวลา
อ๋อโอเค สิแล้วตำรวจจะเห็นตำแหน่งเราไหม
อะน่าจะเห็นเพื่อนสีแดง
อ่ะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
ต้องวิ่งตลอดเวลาเพื่อนเราอยู่นี่
ไปไปกัน แล้วกูวิ่งไม่ค่อยเร็วไง
กดชิปกดชิปกดชิป
ทำไม อ๋อกดชิปค้างโอเค
ทีเดียวก็พอเพื่อนไม่ต้องค้างหรอก เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เออขึ้นไปถ้าเกิดมีอะไรเราจะได้กระโดดลงมา
ทำไม่ได้
ตำรวจเกมแมปนี้มันโง่ไอ้เหี้ยมันไม่จับหรอก
จริงเฮ้ย
นี่เดี๋ยวกูยืนรอเลย
มีกองด้วย <chuckles> มีกองด้วยเหรอแซมข้างบนเนี่ย
ใช่จริงวะเนี่ย อืม
<chuckles>
เฮ้ยอย่างนี้ต้องพิมพ์ว่ะหงุดหงิดอยากติดคุกว่ะตอนนึงขอเก็บล็อตนี้ก่อน
<chuckles>
ขอเก็บล็อตนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้ต้อง หงุดหงิด อยาก ติดคุก อัดครับ นี่โอ้โหลืมแปลภาษาพิมพ์ตั้งนานเฮีย
<chuckles>
หงุดหงิดอยากติดคุกเว้ย เฮียโดนสตีลแล้วคนหนึ่งอะ เพื่อนกูโดนสตีลแล้วเพื่อนกูเราปลอมเป็นตำรวจดีกว่า <laughs> ผมจ่าสิบเอก COB ครับ มารายงานตัวครับ
อืม สมัครการเตรียมกด E เป็นตำรวจซะ
ใช่กูสามารถเป็นตำรวจในไง
ไง
ทำร้ายประชาชนก่อนเลยไหนไอตัวไหนว่ากูแอคเสียงวะเดี๋ยวกูจะยิงให้มึงไหม้เลยไอ้สัส ขอยืมรถหน่อยครับรถสวยดีป้าต้าไปกัน ไปจกปูนกันดีกว่า เราจะเป็นตำรวจ <laughs> ทำผิดชุดสีกากีสีเทาเลยไอ้เหี้ย เราจะหัวกับพวก
ก็กรณีโร
ไปไปกัน เหี้ย เราจะทำให้สี อาชีพสีกากีแปดเปื้อนไหม
<chuckles>
<laughs> เอ้ยใครยิงกู
กูยิงมันกูยิงมันกูยิงมันใครก็ไม่รู้
โอเคตกใจตกใจเออมึงอย่าลืมปิดไมค์ด้วยฮะ ว้า
อยู่ไหนนะเฮ้ย
ยกล้อยกล้อเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
นี่มันห้องน้ำนี่หว่าโอ้โหห้องน้ำแบบรอดอด้วย
ใช่จริงปะเนี่ย
<chuckles> ห้องน้ำแบบรอดอด้วยข้างในอ่ะ
เฮ้ย
แบบ <chuckles>
เออเหมือนจริงว่ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ครับแต่ที่เขาชนไก่เป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยเฮีย มาจบปูนจบปูน
เอ้ยเอ้ย จบได้นี่
จบได้จบได้ มันอาจจะไม่เกี่ยวว่าเราเป็นอาชีพอะไรเราแค่แบบอยากทำผิดกฎหมาย
มีโจรมามีโจรมามีโจรมา
ฮะ
มีโจรมามีโจรมารอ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 มีโจรมามีโจรมา
อ่า
หลบมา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 
สัตว์
แล้วมันเห็นเราไม่ได้
เฮ้ยเราก็ทำผิดร่วมกับมันดิ แบบล่อแบบล่อซื้อไงเพื่อนล่อซื้อ เชื่อเหอะไอ้เหี้ยทำอาชีพแบบนี้มันได้เงินไม่เยอะไอ้เหี้ย
ใช่ต้องรอ
แถมมันต้องแบกรับความเครียดด้วยเอ้าจกไม่ได้กูเป็นตำรวจอยู่ โอ้ถูกเบื่อเลยโอ้ครับ
<chuckles> โอ้โห
โอ้เบื่อเลย
แล้วเราจะกลับยังไงอะเนี่ย
อุตส่าห์ว่าจะเป็นชุดสีกากีเหี้ยหน่อยเอ้า มอไซค์หายไอ้เหี้ยนั่นเอาไป โน่กูจะล้างแค้นมึง
มัน จะว้าร์ปกลับไปแล้ว แบงค์นั่นแหละ
มึงว่ามันซื้อมอไซค์กันตรงไหนวะกูอยากซื้อเหลือเกิน
ต้องร้านรถขายรถ ไป
400เราพอซื้ออะไรได้บ้างวะกูว่าความเป็นจริงน่าจะได้แค่ล้อไอ้เหี้ยเต็มที่อะ เอ้ยนี่ไงเขาชนไก่ชัดๆเลยเหี้ย
เออว่ะขนาดเฮ้ยนั่นใครอะ
ไหนวะ ไปครับ
คุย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 
ครับคาปิบาร่า
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้คาปิบาร่าน้อย หน้าหี
หน้าเหี้ย ไอ้หน้าเหี้ย
<laughs> หน้าหี หน้าหีหน้าหี
ไอ้หน้าเหี้ย
หน้าหีหน้าหี
คนพูดอะหน้าหี
หน้าหีหน้าหี
ไอ้หน้าเหี้ย
หน้าหีหน้าหี
ไอ้หน้าเหี้ย
หน้าหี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  กูรู้ว่ามึงเหนื่อยไอ้เหี้ยมึงซื้อ
ตำรวจด่าทำไมครับตำรวจด่าประชาชนอะ
เอาแล้วทำไมครับ
นั่นดิ ด่าประชาชนทำไม
แล้วทำไมครับ
เอาแล้วทำไมครับ
คุณด่าก่อนนะครับ
แล้วทำไมครับ
คุณด่าก่อนนะครับ
ผมไม่ได้ด่า
เฮ้ยคุณจะเอาเหรอครับ
ผมบอกอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดลอยๆแล้วพี่ก็เรียบแล้วลูกพี่ก็มาด่าผมเนี่ยลูกพี่
ผมบอก ผม
ผมก็
จ๋าก็
เออผมบอก
พูดลอยๆเหมือนกันครับผมก็พูดลอยๆเหมือนกันครับ
มาด่าผมเนี่ย โอ้พี่ผมไม่ได้คุยกับพี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมคุยกับ
ด้วยผม
พี่ชายผมเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยไอ
ผมก็พูดกับเพื่อนตำรวจ
บอก
พี่
ผมอ่ะ
ด้วย
กะปิเนี่ย
เอ้ยเนี่ย อะไรเนี่ยคุณอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ได้ถามพี่ไม่ได้ถามไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
อะไร
ผมไม่ได้ถามผมพูดกับคนของผมปัญญาอ่อนนะ อยากตบเด็กพวกบางครั้งก็แอบคิดถ้าเกิดเจอตัวจริงมันจะเป็นไงวะ
<chuckles>
มันจะกล้าพูดนี้ไหมวะ
<chuckles> เฮ้ยใครอะ
ไหนวะเฮ้ยเขาทำอะไรกันนะ
อะไรกันครับ
เฮ้ย
อะไรกันครับ
เฮ้ยมีคนทำผิดกฎหมาย
อะไรกันครับ
นี่
นะครับครับ
ขอจับในนาม ผู้ทำงานสีกากีทำผิดกฎหมาย
จะไปไหนครับจะไปไหนครับ จะไปไหนครับ
โอ้ยกูซิทอัพ
จะไปไหนครับ
เออ เฮ้ย
หยุดนี่คือการปล้นไม่ใช่
หยุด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 
ผิดหน่วย
หนีไปก็ไม่รอดหนีทำไม ฮะหนีทำไม หนีทำไม ตามึงดักคนละทาง
คุณสู้รถเข็นคาปิบาร่าผมไม่ได้หรอกเฮ้ยรถเข็นแฮมสเตอร์ มันต้องวิ่งไปชนเพื่อน
เอาเหรอ
ช่วยได้เพื่อน
วิ่ง สวย
เชิญครับคุณผู้หญิงไปครับนอนครับในคุกเฮ้ยนั่นใครอะ
นะ อะไรวะ
โอเคครับโอเคครับ ครับ
เออยกล้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยกล้อแล้วเนี่ยคุณยกล้อแล้วเนี่ย
ผิดกฎหมายเด็กแว้นผิดกฎหมาย
<chuckles>
จับ <laughs> ผิดกฎหมายเด็กแว้น <laughs> แม่งพูดเลอะเทอะชิบหายเลยกฎหมายเนี่ยกูเรียนกฎหมายไม่ได้แล้วหนึ่งฮะ
สงสัยคุณจะโดนหนัก แล้ว โจรเยอะมาก
ใช่ปะ ได้เวลาละ
คนไข้โอดโอยเอ้ยไม่ใช่คนคุกโอดโอยว่ะ
ไหนวะคนคุกไง ใครโหยหวนอะไรกันเนี่ย ใครโหยหวนอะไรเนี่ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียง
โอ้ยกี่คนเนี่ย
เออ ไอ้เด็กนี่ไอ้จระเข้นี่มันล้อเลียนเรา จระเข้นี่มันล้อเลียนเรา
มัน
มัน Skibidi
ล้อเลียนจัด
ไม่แม่นไม่โดน
มัน Skibidi ดอมดอมเย็ดเย็ด เฮีย เปิด Skibidi ด้วยเฮียกูรับไม่ได้หรอกเว้ย เออตากูสึกไอ้ยกู
<chuckles> บวชเปล่าล่ะ
<laughs> ออกจากการเป็นตำรวจได้กูทำบาปทำกรรมกูยิงโจรได้เยอะๆเพราะงั้นกูขอเป็นพระ
เข้าทางธรรม <chuckles> เข้ามาก่อน
อย่างงี้กวาดลานวัดกวาดลานวัด
กวาดลานวัด <chuckles> กวาดลานวัดกัน <chuckles>
หลวงพี่แซมมาละ มากวาด
อืม
ธรรมะธรรมโมบ้างนะ
ครับ เฮ้ยต้องมากวาดตรงนี้นี่
เออกวาดเนี่ย
เออ ทำความสะอาดลานวัดเสีย
เนี่ย หัด
เฮ้ยได้ 35 บาทนี่กวาดลานวัดได้เงินด้วย
เฮ้ย เออเฮียไม่น่าเขาอยากเป็นพระกันจังได้เงินเยอะอย่างนี้นี่เองไม่น่า
<chuckles>
อย่างเช่นเนนแอร์ไม่น่าถึงรวยจัง
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกวาดร้านวัดเฉยๆก็ได้ตั้ง35 บาทละ
จริง
YouTube ทำทุกวันนี้เงินผู้ติดตามกูไม่เพิ่มเลยอะ
อ้าวพวกโยมมาทำอะไรกันนี่
พี่ผมมีอะไรบอกพี่ ไปจกปูนอ่ะ
อ่ะ
ผมไม่จับ
ไปกันไปกันไปกัน ไป
โอเค
จัดไป ตากูจะเป็นพระ
ผมไปส่งนะ
กูเป็นพระสีเทานะ ไป
<chuckles>
เดี๋ยว
จกปูนนะ
แล้วหลวงพี่ก็เนียนเอารถมาไฟผมไปเลยแล้วบอก เดี๋ยวผมไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง เอา จกเลยจกเลยจกเลย เฮ้ยกูจับนะกูจับ
มันล่อกูเหรอวะ <laughs> กูจะเป็นพระที่ทำผิดกฎหมาย ปกติเขาต้องผิดกฎของสงฆ์ไอ้เหี้ย
อ้าว เนี่ยพี่เอาไปหนีเลย อาตมาขี่หนีเลยเออ
<laughs> กูเป็นพระที่ผิดกฎหมายแล้ว
อ้าวอาตมาขี่ได้ไหมเนี่ย
ขี่ได้ขี่ไปละกูไปเขาลูกโนละต้าเจอกันกูเป็นพระทำผิดศีลของกฎของสงฆ์เลย
<chuckles>
ไปละแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกูกินเลย
เอ อพระผิดจริง
อ๋อรถดับไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้ไดเกียวไอ้เหี้ยอ๋อมันสิ้นสุดมันไม่ให้ออกละ เฮ้ย ตำรวจพวกนี้นี่มันโง่จริงกูขับเล่นหน่อยอ่ะ ใส่จีวงแล้วส่งพลัง <laughs> ใส่จีวงแล้วส่งพลัง ไอ้ตาตาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อน
ระวังตำรวจ
เออ เดี๋ยวว่าตำรวจกูต้องดูใกล้ๆด้วยเฮีย ใส่จีวรและทรงพลัง
<chuckles>
ใส่จีวรและทรงพลังครับไอ้น้อง ไอ้เหี้ยไหน
<chuckles> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว
ไหนจะจริงวะตำรวจนะ
<chuckles> ตำรวจตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เออ
มาแล้วแซม
ว่าหนี
แซม
หนีหนีหนีใส่จีวรและทรงพลัง เฮ้ยมาจับกู
อาตมา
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 กดไมค์พูดกดไมค์
อาตมา
อาตมาอะไรไม่ใช่พระเว้ยใส่จีวรและทรงพลังอ้า
พูดกดไมค์พูด
เฮ้ย
<chuckles>
จีวรกูแตกเลยเฮียกูโดนจับศึกแล้ว ที่พักนักเลงไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วตาไปจกปูแทนกูดีแล้วมึงเข้ามาที่พักนักเลงแบบเดียวกับกู
<laughs> อืม